สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนเจษฎานะครับเพื่อนๆวันนี้จะมาแนะนำร้านค้าขายดีตอนเย็นนะครับเพื่อนๆเผื่อท่านพ่อค้าแม่ค้าสนใจอยากจะมาค้าขายนะครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปเพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูร้านแรกกันเลยครับผม สวัสดีครับพี่ต้นครับ
สวัสดีครับ
นี่เป็น เจ้าเก่านะครับอันนี้ร้านนี้ขายดีครับรสชาติอร่อยนะครับ สินค้าก็มีให้เลือกมากมายหลายเมนูด้วยกันนะครับเพื่อนๆ
อันนี้60
ครับพี่ต้นตอนนี้ขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็เหมือนเดิม4 โมงประมาณ4 โมงครึ่งถึง 4 ทุ่มครึ่งประมาณนั้นไม่เกิน 5 ทุ่มเหมือนเดิม
อ๋อ แล้วทุกวันไหมอ่ะ
ก็ผมหยุดวันอาทิตย์แต่บางวันถ้าฝนตกบางทีอาจจะไม่ได้มา
อ๋อแล้วเรายังมีบริการส่งเหมือนเดิมไหมครับ
ก็ ตอนนี้ไม่ได้ส่งแล้วเพราะว่าคนน้อย
อ๋อตอนนี้คนน้อยนะโอเค
<laughs> บุคลากรไม่มี
ครับผมเดี๋ยวบอกราคาเริ่มต้นกันหน่อยครับ
ราคาเริ่มต้นเหรอ ไม้ละ10 บาทครับ
อ๋อเป็นนี่นะเพื่อนๆทุกอย่างไม้ละ10
ทุกอย่างไม้ละ10
บาทเลยนะครับเพื่อนๆมา10
10 ฟรีหนึ่งครับ
ฟรีหนึ่งด้วยแล้วก็
มีผักวุ้นเส้นลวกแถมฟรี
มีผักวุ้นเส้นแถมให้ฟรีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค ครับพี่ต้นครับวันนี้เดี๋ยวต้องขอขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
สวัสดีครับ
ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูร้านต่อไปเลยครับเพื่อนๆร้านนี้เป็นร้านหมึกย่างพันท้ายนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับผม คุณแม่ค้ามาแนะนำหน่อยครับตัวนี้หมึกอะไรครับผม
เป็นหมึกกล้วยค่ะ
หมึกกล้วยราคาตัวละ60ใช่ไหมครับ
จ้า
ตัวนี้เป็นอะไรครับผม
อันนี้จะเป็นเอ็น อันนี้จะเป็นหนวดจ้ะ
เท่าไหร่ครับผมราคา
20 บาทจ้ะ
20 บาทนะครับตัวนี้ครับผม
อันนี้จะเป็นเนื้อจ้ะ
อ๋อเป็นเนื้อนะครับ
จ้า
15 บาทนะครับ
จ้า
ตัวนี้เป็นอะไรครับผม
อันนี้ก็เป็นเนื้อเหมือนกัน อันนี้จะเป็นไข่ค่ะ
อ๋อ10 บาทนะตัวนี้10 บาทนะ
จ้า 10 บาทจ้ะ
แล้วน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มอะไรครับผม
ซีฟู้ดจ้ะ
อ๋อซีฟู้ดนะครับ
จ้า
ครับเพื่อนๆนี่เตาเขาย่างกันอยู่ด้านหลังนะครับเพื่อนๆเจ๊ครับขายทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันค่ะ
อ๋อตั้งแต่เวลากี่โมงถึงกี่โมงครับ
4 โมงถึง4 ทุ่มจ้ะ
4 โมงเย็นถึง4 ทุ่มนะครับ
จ้า
ครับผมมีบริการส่งไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยนะครับโอเควันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆที่เลิกงานแล้วก็มาอุดหนุนก็ได้นะครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็มา แนะนำอีกหนึ่งร้านนะครับเป็นร้านยำลูกชิ้น ยำเห็ดเพื่อสุขภาพนะครับเพื่อนๆเรามาดู อันนี้เป็นป้ายเมนูนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นสินค้านะครับ อันนี้ขายยังไงครับผม
อันนี้ไม้ละ10 บาทจ้ะทุกอย่าง10 บาทยำฟรีจ้า
อ๋อ10 บาทยำฟรีนะเพื่อนๆมีหลายอย่างเลยมีอะไรบ้างครับเนี่ยตัวนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นหมูจ้ะอันนี้เป็นปลาผสมปูอัดจ้ะ
ครับผมตัวนี้ครับ
มีรมควันหมูยอไส้กรอกแล้วก็มีปลาจ้ะพี่
โอเค
แล้วก็มียำหอยนางรมนะคะนางเอกของเราเลยนางรม
อ๋อนี่ครับ
ยำหอยนางรมยำเห็ดเพื่อสุขภาพยำรวมยำทะเลจ้ะยำไข่เยี่ยวม้า
ครับ อ๋อ แล้วมีไวๆด้วย
ยำลูกชิ้น ใช่จ้า
อ๋อมีไข่เยี่ยวม้าด้วย
ใช่จ้ะ
ราคาเป็นไงครับเริ่มต้น
50 บาทจ้ะแต่ถ้าเป็นพวกนี้ก็จะเป็นทุกอย่าง10
ถ้า
บาทยำฟรีนะคะพี่
อ๋อก็คือถ้าเป็นพวกลูกชิ้นเนี่ยคือทุกอย่าง10 บาทยำฟรี
ใช่ค่ะพวกผักได้หมดเลย
อ๋อนี่นะเพื่อนๆอันนี้ได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆ
ค่ะทุกอย่าง10 บาทยำ
ขายทุกวันไหมครับ
ทุกวันค่ะพี่
กี่โมงถึงกี่โมงครับผม
ตั้งแต่4 โมงถึง4-5 ทุ่มนะคะประมาณนี้
4 โมงถึง4-5 ทุ่มใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วเรามีบริการส่งไหมครับทางร้าน
ก็ถ้าใกล้ๆก็ส่งให้ค่ะพี่
อ๋อมีเบอร์โทรไหมครับฝากเบอร์เลยครับ
0980788235จ้ะ
โอเคครับผม ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับชื่อร้านพอลลี่เครปนะครับเพื่อนๆแล้วก็มาดูเมนูกันครับผม โอ้ทางร้านมีอะไรบ้างครับแนะนำหน่อยครับ
มีพวกของคาวมีแฮมปูอัดไข่ไส้กรอกยำสาหร่ายชีสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับแล้วนี่กำลังทำอะไรครับผม
อันนี้เป็นมัดเมลโล่แล้วก็คอนเฟก
อ๋ออย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับผม
เริ่มต้นที่25
เริ่มต้น25 บาทนะครับขายทุกวันไหมครับ
ปกติอยู่ทุกวันอาทิตย์ค่ะ
ปกติอยู่ทุกวันอาทิตย์แล้วขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตั้งแต่4 โมง 4 โมงถึง3 ทุ่ม
4 โมงถึง3 ทุ่มนะครับเพื่อนๆดูนะครับเขามีให้เลือกมากมายหลายเมนูหลายไส้ด้วยกันนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ อันนี้ที่โรยดูอยู่นี่คืออะไรครับผม
คอนเฟกค่ะ สาธุ
โอเคขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอให้ขายดีๆครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆเราก็มาดูเมนูปั่นๆกันบ้างนะครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆเมนูปั่นๆของเรา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขายทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันครับผม
อ๋อกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็5:30ครับถึง 3 ทุ่ม
ครับ ครับผมมีเมนูเด็ดๆไหมฮะแนะนำเพื่อนๆหน่อยฮะ
มี ก็จะเป็นโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ครับ
ครับ
แล้วก็เป็น
ราคาเท่าไหร่ครับ
25 บาทครับผม
25 บาทนะครับแล้วตอนเช้าขายไหมครับ
ตอนเช้าไม่ได้ขายครับ
อ๋อไม่ได้ขายนะ โอเค นี่ครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะครับขอให้ขายดีเฮงรวยนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาอยู่อีกหนึ่งร้านนะครับเพื่อนๆเป็นร้านที่เราแนะนำแล้วก็เมื่อวานนี้ผมลองชิมไปแล้วนะครับเป็นร้านน้ำเต้าหู้ อะไรนะโน
โนนไทย
นไทยทีมนะครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับร้านนี้มาเปิดมาขายได้กี่วันแล้วครับผม
วันนี้วันที่สองแล้วค่ะ
วันที่2เองครับแล้วเป็นไงผลตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ดีค่ะ
ดีนะครับแล้วเมื่อวานนี้ผมลองชิมแล้วเนี่ยคือ ปาท่องโก๋ของเขาเนี่ยปกติมันจะอมน้ำมันนะฮะเมื่อวานผมไปเอาไปชิมแล้วคือไม่อมฮะแล้วก็ให้เพื่อนๆชิมด้วย ถือว่ารสชาติโอเคเลยนะฮะแล้วน้ำเต้าหู้เรานี่มีอะไรบ้างครับเนี่ย มีถั่ว ลูกเดือย
ถั่ว สาคูแมงลักค่ะ
อ๋อ ขายยังไงถุงเท่าไหร่ฮะ
ใส่เครื่อง10 บาทไม่ใส่8 บาทค่ะพี่เป็นถั่วเหลืองล้วนๆค่ะไม่ผสม
ครับผม อ๋อเป็นถั่วเหลืองล้วนๆนะนี่ฮะแล้วก็เขามาทอดกัน
น้ำเต้าหู้ปลาท่องโกะไหมคะ
เห็นเลยนะฮะทอดกันใหม่ๆเลยคือทอดไปขายไปเลยนะครับเพื่อนๆครับร้านเรามีบริการส่งไหมครับ
น้ำเต้าหู้ปลาท่องโกะร้อนๆเลยค่ะ ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีนะครับ
พี่อะไรดี
ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาแล้วนะฮะก็เราก็หลีกทางให้ลูกค้า โอเคนะครับเจ๊ครับเดี๋ยววันนี้ขอขอบคุณมากนะครับขอให้ขายดีๆเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ อ้าวเราก็มา แนะนำอีกหนึ่งร้านนะครับเป็นขนมปังมือถือนะครับเพื่อนๆขนมปัง iPhone Android อะไรพวกนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับอันนี้ก็
แต่โทรไม่ได้นะเอาลูกของพ่อค้าโทรได้ครับ
อันนี้เขาเรียกทอดหรือย่างครับ
ปิ้งครับผม
อ๋อเรียกปิ้งนะ
ครับ
จะปิ้งจะย่างก็คือให้มันสุกเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
โอเคอันนี้ก็เนยที่เราใช้นี่เป็นเนยเค็มหรือว่าเนยจืดครับ
เนยจืดครับผมเนยเกครับ
อ๋อเป็นเนยจืดนะ อ๋อ
เอาอย่างครับเอาได้ครับผม
แต่ตอนนี้ลูกค้าก็เข้ามาพอดีนะครับ
เอาพูดของอันที่ห้าครับผม
อ๋อ
เอาแบบไหนน้ำตาลเนาะใส่นมหน่อยไหม
ครับผม สำหรับที่เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งในช่อง R Hlong Foody ด้วยครับผม อันนี้ก็เป็นการโรยนมนะครับ
ครับอร่อยครับผม
มีกี่ไส้เนี่ยมีกี่หน้า
มีหลายไส้ครับผมตอน
นี่มีหลายหน้า
นี้เนยกระเทียมมันหมดครับผมพัดได้ไม่มี
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้มา
เดี๋ยวดูนะฮะเมนูนะเพื่อน
ครับผม
2 อัน 25 บาท
ครับขอบคุณครับ
พ่อค้าขายทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันครับ
กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็4 โมงกว่าพี่ตอนเย็นนะ
อ๋อแล้ว
ตอนเช้าก็6 โมงกว่าก็เจอแล้ว
อ๋อตอนเช้าก็ขายตรงนี้เหมือนกัน
ครับผมใช่ครับ
อ๋อโอเคเลย นี่ครับเพื่อนๆขนมปังครับ มือถือร้อนๆนะครับ
ร้อนๆเลยครับผม
ตอนเช้าก็มีพี่มาตอนเช้าด้วยสิ
ตอนเช้าของขายเต็มเลย
ตอนเช้าเยอะ
อ๋อ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับร้านนี้เคยลงช่องผมไปแล้วนะครับเป็นร้านแซบคักโรตีนะครับเพื่อนๆเมนูก็มีมากมายหลายเมนูด้วยกันนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็กำลังทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวบอกเพื่อนๆอีกทีครับว่าขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ พ่อค้า
16 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา
โอ้ขายดึกเลยนะ
ครับผม
ทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับ
อ๋อทุกวันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆก็ทำกันเห็นเลยครับ ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับผม
10 บาทครับ อร่อยที่10 บาท
อ๋ออร่อย10 บาทนะครับเพื่อนๆ ครับผมโอเคสำหรับวันนี้ ต้องขอขอบคุณทางร้านนะครับขอให้ขายดีๆเฮงรวยนะครับสวัสดีครับผม ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่อยากจะขายของนะครับก็เป็นคลิป เขาเรียกว่าเป็นคลิปแนะแนวแล้วกันครับเพื่อนๆใครสนใจก็ลองดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม